นี่เป็นภาพของนายบุญหลายปัตยาเกษตรกรผู้ปลูกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งบ้านอวยศรีตำบลอัคคคำอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดกำลังสาธิตขั้นตอนวิธีการเก็บดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเพื่อให้ได้ดอกกระเจียวที่สมบูรณ์และต้นกระเจียวที่ปลูกไม่เสียหายโดยนายบุญหลายได้กล่าวว่าการเก็บดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งอย่างถูกวิธีเพื่อไม่ให้ต้นกระเจียวเสียหายก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญของเกษตรกรผู้ปลูกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงต้นกระเจียวเริ่มให้ดอกใหม่ๆซึ่งตนก็มีวิธีการเก็บดอกกระเจียวแบบง่ายๆที่ทำอยู่และก็ได้ผลดีก็คือทำการเหยียบเง่าของต้นกระเจียวไว้และก็จับตรงที่เป็นใบคู่สองใบที่มีดอกกระเจียวออกดอกอยู่และโยกไปมาเพื่อให้ดินหลวมๆและก็ดึงคู่ใบขึ้นมาก็จะได้ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งที่สมบูรณ์ติดออกมากับคู่ใบที่ดึงขึ้นมาโดยที่ต้นกระเจียวที่อยู่ในกอเดียวกันนั้นไม่ได้รับความเสียหายซึ่งก็ถือเป็นเคล็ดลับวิธีการเก็บดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งแบบง่ายๆและใช้ได้ผลเป็นอย่างดีครับ
ครับ อันนี้เคล็ดลับไว้ผมสิพามาเก็บดอกนะครับ มาปีแรกเก็บดอกตรงไหนครับ
ครับเอาแต่ละปีนี่เก็บบ่คือกัน
ปีแรกนี่พยายามอย่าให้มันหลุดขึ้นมาครับบ่ให้ถอนโคนนะครับ
อ๋อ ครับ
เขาต้องเหยียบเงาไว้เขาไปเหยียบเงาเนี่ยเขาดึงขึ้นมาปุ๊บหลุดขึ้นมาปั๊บ
อืม
ต้องนับหนึ่งใหม่หัวมันที่ยังอยู่ในดินใช้เวลาอีก2
อือฮึ
เดือนถึงสิเก็บดอกได้
อ
เท่ากับืว่า
ม แต่ว่าต้นนี่มันสิหลุดมาทั้งยวงทั้งหมดเลย
เริ่มใหม่ แม่น แม่นครับ
กว่ามันสิเฮ็ดให้เฮาได้ดอกอีกก็ใช้เวลาโดน
เป็น2 เดือน
แต่ว่าหาเฮาเก็บจังถูกวิธี
ครับ
เขาก็สิให้ดอกเรื่อยๆ
แม่นครับถูกครับ
อ๋อครับครับเก็บจังไดครับให้มันถูกวิธีครับ
พยายาม เดี๋ยวผมมึงครับ
ครับ
เป็นดอกเนี่ยตูมมึงเสียแล้วครับนี่
เริ่มต้น ครับ
เขาจับสองใบคู่นี่ครับเนี่ย
อ๋อจับซองใบคู่นี่
นะเขาก็เหยียบเงาไว้น้อยนึงครับ
ครับ เหยียบเงาไว้
ถ้าเขาเหยียบมันถอนคือ
ครับ เหยียบแห้งบ่เหยียบแห้งบ่
กับบ่แห้งกันเลยอะถ้าเขาไม่เหยียบไปถอนขึ้นมาที่นับหนึ่งไหมครับ มันที่เหลือแต่หัวอยู่ข้างล่าง
อืม ครับมันสิหลุดเนาะเหมือนเลย
แม่นรุดขึ้นมาเป็น
อ๋อ
รุดขึ้นมาเนี่ยแม่นหมดเลยครับนี่
ครับ
คือเขาปลูกปีแรกขันช่วงมันงามน่ะมันได้3-4 เดือนน่ะบ่ปล่อยได้บ่เป็นหยัง
ครับ อืม
อันนั้นคือขั้นตอนแรกเนี่ยปลูกใหม่เขาก็พยายามเหยียบเงาไว้
ครับอันนี้ปลูกได้จักเดือนแล้วครับอันนี้
คือ อันนี้ตัวนี้มันได้67 มื้อครับ
อ๋อ2 เดือน
ครับ
2 เดือนกว่าๆ
แมน
ก็เลยให้ดอกแล้วเริ่มให้ดอกชุดแรก
แมน อันนี้ผมอธิบายเนี่ยครับ
ครับ
การขยายพันธุ์ของเขา บ่ได้หัวแค่ทรงขึ้นมาแค่หนึ่งต้นบ่เกินสองต้น
ครับ ครับ
เขามาขยายพันธุ์ด้วยที่เนี่ยครับ ต้นที่เป็นดอกเนี่ยแตกขึ้นมาถ่าแล้วต้นนี้เป็นดอกต่อไป
อ๋อเดี๋ยวเขาจะเป็นดอกอีกอ๋อ
แมนขยายต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
คือต้นนี้เป็นดอกปุ๊บ ต้นนี้ตอนขึ้นมาแท่งถ่าแล้วครับนี่
อ๋อเขา
มันที่ขยายไปเรื่อย
ครับ
เนี่ยวิธีการขยายพันธุ์บ่จำเป็นต้องไปใส่ซี่หาหัว
ครับ
เท่ากับว่ามันที่แตกกอไว้เกินมันจะบ่ได้เพราะ3-4 ปีครับ
อืม
ใส่หนึ่งหัวนี่ครับวิธีการเก็บจับสองใบ
จับซองใบนี้ไว้
แมนโยกไปซีหางหน่อยครับเนี่ยมันดุดเนี่ยครับ
อ๋อโยกอีก
โยก เนี่ยครับ
อ๋อแล้วเขาสิหลุดมาซ้ำนี่
แมน แมนครับ
ซ้ำต้นเขาต้นอื่นก็สิบ่หลุด
แมน แมนยังจะลักษณะเป็นจังซี่ครับ
ครับ
ที่เหยียบเอาไว้คันว่าเหยียบนี่ รุดขึ้นมาได้ครับนี่นับหนึ่งใหม่เลย
คันบ่เหยียบนี่หมู่นี่หลุดหมดเลย
แมนครับ
อ๋อ
เพื่อเขาปลูกใหม่
ครับครับครับ
นั่นแหละเคล็ดลับของมัน
โอ้นี่เป็นเคล็ดลับในการไอ้ปลูกกระเจียวไม้ย่ำได้ดอกปุ๊บ
ครับ มา มึ งอีกต้นหนึงครับนี่
อีกต้นหนึงเอานี่
นี่ครับ
ครับ
ผมจะดึงมึงเอาไปยังเองครับ
เหยียบเงาไว้
แมน
แล้วก็จับแค่ไอ้หมองที่ห่อเพิ่นต้นคู่ต้นของเพิ่นนั่นล่ะ
เนี่ยสองใบคู่นี่ครับ แมนครับเขาก็โยกหน่อย45 องศาหน่อย
โยกจังหน่อย บ่ต้องดึงแห้ง
นี่ครับนี่
โยกแล้วเขาก็หลุดมาเอง
แมนครับดอกเขาสิอวบใหญ่เลยครับ ปีแรก
อืมครับครับครับ
นั่นแหละดอกลักษณะเขาอย่างงาม
อ๋อนี่เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ
แมนครับ
สำหรับไอ้ผู้ปลูกกระเจียวมือใหม่
มือใหม่ครับ แมนครับ
นะครับได้ผลผลิตเทื่อแรก
แมน
ไอ้ดึงแห้งๆมันหลุดหมดนะสิ
รถครับ
โอ
กับมันอันตรายช่วงฝนตกเด้งๆไงครับ
้ ครับ
ดินมันสิอ่อนมันสินุ่ม พยายามอย่าไปอย่าให้มันหลุดครับสั่นฝนตกมากเด้งเนี่ยพยายามโยกหลายก็นี่เขาปลูกใหม่
ครับครับ ครับ โยกให้มันไข่ๆมันค่อนๆแล้วมันรวมๆแล้ว
แม่นครับ แม่นครับ
ดึงขึ้นมาง่ายๆว่าง่ายๆ
แม่นครับ
ครับอย่าไปฝืนเพิ่น
แม่นครับเขาอยู่ขึ้นมาให้เริ่มใหม่ครับเสียเวลาครับ
อ๋อ ครับครับนี่ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากกันเนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
เอาถ้าพี่น้องสนใจครับอยากรู้เรื่องของกระเจียวเพราะว่าเขาเอิ้นว่าจนชำนาญแล้วล่ะตอนนี้ปลูกมาหลายปีแล้ว
ครับ แม่นครับ ครับหลายปีครับ
นะครับ สิได้ติดต่อแบบใดจังใดครับอยากได้ความรู้เนี่ยอยากปรึกษาน่ะนะครับ
ท่านลูกค้าคนใดแบบสนใจนะครับที่เขามาเยี่ยมเยียนได้ครับ
ครับ
มาศึกษาดูงานมาได้ครับ
ครับ
พิกัดนะครับบ้านอวยศรีครับตำบลนาคาค่ำอำเภอโพธิ์ชัยครับ จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
เบอร์โทรนะครับ 0656873174ครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับ
มันก็เริ่มไข่ละครับต้องดอกยังไง
จับโยก จึ๊บจึ๊บค่อยๆดึงครับ มาตรฐาน
มันสมกับที่แบบเขาดูแลมันต้นใหญ่หมกดีครับ